สวัสดีค่ะ FC และแฟนคลับชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ วันนี้แอดอยากจะมาคุยด้วยนะคะ อยากมาคุยมาคุยกันนะคะ แอดมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ใครดูคลิปบ้างนะคะ ที่แอดลงไปเนาะที่แอดฝันนะคะ จำได้ไหมคะที่แอดฝัน มีผู้ชายเอาลอตเตอรี่มาให้นะคะ768647นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็น927 19 195ใช่ไหมคะ มี2ใบนะคะ แล้วผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ เดินที่แอดที่เขายกกระดาษให้แอดดูนะคะ แล้วเห็นตัวสีแดงเลยนะคะ เป็น70นะคะ คลิปที่แล้วมีใครดูบ้างนะคะเนาะแล้วคลิปนี้แอดก็จะมาพูดต่อนะคะ วันนี้แอด อยากมาคุยมาเล่าให้ฟังนะคะ มาคุยกับ FC เนาะทุกคนเลยนะคะ วันนี้ฝนตกแต่ก็หยุดไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ตกหนักนะคะ ก็เย็นอากาศเย็นดีนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะร้อนหน่อยเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครที่ทำงานอยู่ใครที่เลิกงานแล้วหรือว่ายังไม่เลิกกันนะคะ ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ส่วน วันที่1ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะเนาะแอดก็เลยอยากจะมาเล่ามาคุยนี่แหละค่ะ ว่าความฝันที่แอดฝันนะคะแอดฝันดีอยู่นะคะ ฝันต่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้เห็นแบบเป็นตัวเลขมีใครเอาก็คือ มันตั้งแต่ฝันตั้งแต่ลงคลิปไปนะคะแอดก็ฝันดีฝันอีกอะค่ะ รู้ว่าตัวเองฝันดีนะคะแอด มีความรู้สึกว่ายังไงงวดนี้นะก็คือที่แอดฝันพูดแล้วขนลุกเลยค่ะ คือจริงๆแล้ว ถ้าตัวไหนที่แอดมั่นใจนะคะ คือแอดก็จะฝัน ซ้ำๆแบบไม่ใช่ฝันเห็นเลขเดิมนั้นนะคะคือจะประมาณว่า ฝันดีของแอดก็ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นเซนส์ให้เรารู้สึกนะคะ แอดจะคันมืออะไรพวกนี้เขม่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีความรู้สึกประมาณนั้น แล้วก็จะฝันดีฝันว่าได้โน่นนี่นั่นยังได้สิ่งของของมีค่าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีคนเอาข้าวของมาให้อะไรประมาณนี้นะคะแอดก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะแฟนคลับและ FC ของแอดมีใครฝันดีบ้างบอกแอดบ้างนะคะเนาะจะได้ช่วยกันตีความฝันนะคะ มาทำนายฝันกันว่าใครฝันอะไร บางคนอาจจะฝันดี ฝันแม่นแต่ว่าไม่รู้จะแปลยังไงแปลไม่ถูกไม่รู้จะซื้อยังไงอะไรอย่างนี้นะคะจะได้มีแนวทางไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางช่องไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะก็อยากจะให้ แบบมีเลขไปเสี่ยงโชคอย่างนี้นะคะ เนาะไปสนับสนุนรัฐบาลของเรานะคะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะได้มีแนวทางนะคะแอดก็เป็นแค่แนวทางนะคะไม่ได้งมงายอะไรก็ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แอดฝันดีค่ะแล้วถ้าเกิดแอดซื้อนะคะแอดก็จะซื้อ647หรือว่า947นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่า แอดก็จะซื้อ3ตัวหน้า3ตัวหลังแล้วงวดที่แล้วจำได้ไหมคะที่แอดฝัน เห็นเลข768นะคะแอดก็ซื้อนะคะเนี่ย แล้ว3ตัวหน้าลอตเตอรี่ใบแรกมันก็มี768นะคะแล้วแอดก็ซื้อค่ะ768 647นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็บ่อย <laughs> บ่อยมาก อีกอย่างหนึ่งนะคะก็647ใช่ไหมคะลอตเตอรี่3ตัวท้าย ก็เป็น641ด้วยนะคะเพราะว่าเลข7กับเลข1มันเป็นเลขเดียวกันนะคะแล้วแอดก็ซื้อนะคะ641 647เนี่ยค่ะ แล้วก็ อีกใบหนึ่งก็จะเป็น927ถ้าเกิดซื้อก็จะซื้อ927 627แล้วก็195 165นะคะแล้วก็ส่วน2ตัวแอดก็จะซื้อเหมือนกันนะคะสองตัวก็จะประมาณว่า6556 9559นะคะ4774 1441 6886นี่ไอ้คือเหมือนกับมันเยอะแต่มันไม่เยอะนะคะคือแอดพูดตัวกลับนะคือถ้าไม่พูดแบบนี้ก็ให้ดูเอานะคะว่าที่แอดพูดไปมันก็จะมี768 647 927 195เนี่ย ถ้าเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังก็จะเป็น4ชุดแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมซื้อ2ตัวด้วยนะคะแล้วก็กลับด้วยนะคะเพราะแอดมั่นใจนะคะ แอดมั่นใจนะคะว่า ส่วนใครที่มีงบน้อยนะคะงบน้อยแบบว่าไม่อยากลงทุนเยอะนะคะก็ซื้อแต่2ตัวหลังที่แอดให้ไป4ชุดนะคะอย่าง768ใช่ไหมคะก็ซื้อ6886ถูกไหมคะแล้วก็647 7447 4114อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็2772 9559 6556เพราะว่าเลข6กับเลข9เป็นเลขเดียวกันแค่นี้เองค่ะคืองบน้อยซื้อแค่นี้นะคะไม่ต้องเยอะเลยนะคะ ถ้างบน้อยนะถ้าใคร จะซื้อตัวไหนดีนะจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวไหนดี ก็มี45 47 27 81 85นะคะอันนี้คือคนงบน้อยนะคะซื้อแค่นี้ก็ได้นะคะวัดดวงนะคะอยู่ที่บุญบารมีที่เราสร้างมาที่เราทำมานะคะเนาะสร้างบุญกันเยอะๆทำบุญกันเยอะๆนะคะที่เชื่อว่า บุญคนเราไม่เท่ากันบางทีให้ไปตรงๆบางคนยังไม่ซื้อเลยก็มีนะคะใช่ไหมคะเพราะว่า บางคนบอกไม่ชอบบางคนไม่ว่างมัวแต่ทำงานยังไม่ได้ซื้อเลยอะไรอย่างนี้นะคะบางคนโทรมาหาแอดนะคะบอกว่า ยังไม่ได้ซื้อเลยลืมเสียดายมากเลยให้3ตัวตรงๆยังไม่ถูกเลยนะคะ2 3 4นะคะให้ตรงๆยังไม่มีใครถูกเลยนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่า บุญวาสนาของคนเราไม่เท่ากันนะคะบางทีมีคนให้แต่ว่ามันก็จะมีอะไรเหมือนมีอะไรมาปัดไปแบบ ลืมไปเลยก็มีบางคนก็ยุ่งงานแล้วก็ลืมซื้อหมดเวลาและอะไรประมาณนี้นะคะน้องแอดก็อยากจะให้ แบบว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแอดก็เป็นแค่แนวทางนะคะเนาะแต่แอดเชื่อว่านะคะงวดนี้จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นใน ช่องทั้งห้องเลยนะคะจะมีโชคมีลาภกันนะคะแอดก็อยากจะให้ ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองกันนะคะแอดเชื่อว่า ตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะเป็นแนวทางที่ คือแอดมั่นใจเพราะว่าแอดฝันดีด้วยนะคะ พอเราฝันแบบนั้นใช่ไหมคะก็ คือแอดฝัน ได้ลอตเตอรี่มาแล้วแอดก็กำไว้แน่นเลยนะคะ กำแน่นเลยอะค่ะ แอดมั่นใจว่ายังไงที่แอดกำไว้นำมาแน่นอนไม่ ต้องมาค่ะแอดมั่นใจอะค่ะ แอดมั่นใจว่ายังไงก็ต้องมานะคะเนาะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมซื้อนะอย่าลืมไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแอดก็เลยอยากจะมาเน้นๆมาย้ำๆให้นะคะว่ากลัวว่า FC และแฟนคลับชาว YouTube ของแอดนะจะลืมนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมนะคะ เน้นๆเลยนะคะอย่าลืมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งแอดก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ก็คือ พอดีว่ามี คือไอ้นี่คือชอบส่วนตัวของแอดนะคะแอดชอบส่วนตัวนะคะ635แล้วก็935มันเป็น แอดกลับหัวนะคะมันก็เลยเหมือนกับเยอะใช่ไหมจริงๆแล้ว635นะคะก็ซื้อ3553นะคะ แล้วก็635 935นะคะนะแอดฝากไปด้วยนะคะตัวนี้แอดชอบนะคะถ้าใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะแต่ว่าแอดมั่นใจแล้วก็แอดก็ชอบนะคะอยากจะให้ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ แล้วก็ส่วนงวดที่แล้วที่แอดฝัน456อ่ะแอดก็ตามนะแอดจะตามนะคะเพราะว่า768มันก็มีอยู่ในลอตเตอรี่3ตัวหน้าของใบแรกนะคะ เห็นไหมคะคือ ความฝันของแอดนะคะจริงๆแล้วเลขของแอดจะส่วนมากจะมาจากความฝันแล้วก็จะไปตรงกับเลขดังใช่ไหมคะแล้วงวดที่แล้วนะคะที่แอดฝันน่ะแอดก็เห็นไหมคะพอหวยออกแอดก็ฝัน 2-3 วันแอดก็ฝันนะคะก็ได้3ก็ได้4 5 6ใช่ไหมคะ4 5 6แล้วมันก็ออก แอดก็ซื้อนะคะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ส่วน768นะ68งวดนี้ก็ดังนะคะก็ไปตรงกับเลขดังอีกแล้วลอตเตอรี่ของแอดก็เป็น768นะคะ647ก็ไปตรงกับเลขดังอีกนะคะ แต่แอดก็เชื่อว่าเลขดังยังไงถ้าคนมีโชคยังไงก็ซื้อได้นะคะลองไปหาเสี่ยงโชคดูนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ลอตเตอรี่นะคะจะไม่อั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นหวยใต้ดินอะไรพวกนี้นะจะอั้นนะคะเพราะว่า ก็รีบไปหาซื้อเอาไว้ก่อนที่จะอั้นนะคะใครมีช่องทางที่จะซื้อก็แอดแนะนำให้ไปซื้อเลยวันนี้รีบซื้อเลยนะคะ แอดแนะนำเลยนะคะให้ไปหาซื้อเลยที่แอดพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ส่วนใครที่ฟังไม่ทันนะคะก็สามารถที่ย้อนกลับมาดูได้นะคะเพราะว่าที่แอดคุยวันนี้นะคะคือแอดสรุปคร่าวๆนะคะแต่พอวันจริงคือวันที่1นะคะแอดก็จะสรุปให้เหลือน้อยชุดแต่วันนี้ของวันนี้มันอาจจะไปตรงกับวันที่1ถูกไหมคะ วันที่1นะคะเดี๋ยวแอดขอสวดมนต์ก่อน หมายความว่า คือก่อนจะถึงวันที่1นะคะแอดก็จะสวดมนต์แบบว่าจะแบบ นี่แหละค่ะให้มีโชคมีลาภให้กับแฟนช่องทุกคนนี่แหละนะคะ แอดก็เลย วันที่1นะคะแอดก็จะ ให้อีกทีนึงว่าจะมีตัวไหนเพิ่มมาไหมหรือว่าจะเป็นตัวเดิมอย่างนี้นะคะแต่ชุดที่แอดให้นี่แอดก็มั่นใจนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอย่าลืมนะคะ06อย่าลืมเลยนะคะ06 52 53เนี่ยค่ะอย่าลืมมีแค่นี้เองนะคะคือที่เน้นๆนะคะเนี่ยที่แอดพูดมาทั้งหมดนี่แหละนะคะใครจำได้บ้างก็สามารถที่ย้อนกลับไปดูได้นะคะมันก็ไม่เยอะนะคะ เนาะส่วน2ตัวก็จะมี68 47 41เพราะว่า47ก็คือ ทำไมถึงเป็น41เพราะว่าเลข7กับเลข1คือเป็นเลขเดียวกัน95ก็เป็น65ด้วยแต่ลืมกลับทุกครั้งนะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะแอดมั่นใจว่า จะรวยทั้งห้องเลยนะคะ รวยทั้งห้องเลยนะคะ <laughs> จริงๆค่ะเนาะแอดก็อยากจะให้ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ บางคนบอกว่ามันเยอะตัว จริงๆไม่เยอะหรอกค่ะ จริงๆไม่เยอะนะคะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูก็ได้นะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะคะแอดแนะนำให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะคะเนาะเอาไว้เสี่ยงโชคกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม35อย่าลืม35แล้วก็06ด้วยนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะเนาะ27ด้วยนะคะ เพราะว่าลอตเตอรี่ของแอดก็จะมี927 195 768 647นะคะลอตเตอรี่ของแอดนะ มีด้วยนะคะ ก็คือลอตเตอรี่ที่แอดกำไว้ในมือนะคะกำไว้แน่นเลยนะคะ มันยังไงก็อยู่กับแอดนี่แหละเลขไม่ไปไหนอะค่ะ แอดว่าเลขไม่ไปไหนแน่นอนแอดมั่นใจนะคะ แล้วก็ฝันดีแบบนี้นะคะ ฝันว่าได้ของมีค่าอะไรพวกนี้นะคะ ปกติแอดจะฝันนะคะ ถ้าเนี่ยขนลุกเลยนะคะ ปกติถ้าแอดฝันว่าได้ แก้วแหวนเงินทองของมีค่ามีคนเอาของมาให้หรือฝันว่าได้กินอะไรประมาณนี้ค่ะ แอดจะมีโชคนะคะ โชคมาแน่นอนนะคะ มันอยู่กับแอดนี่แหละเนาะ ส่วนเลขดัง เลขมันจะมาจากไหนสำนักไหนนะคะ มันจะมาตรงกันนะคะ มันก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งนะคะ เราจะซื้อได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่า บางคนอาจจะมีช่องทางที่จะซื้อก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะคะแอดก็ เป็นแนวทางให้นะคะ แอดก็ขอให้แฟนคลับและ FC นะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะ ก่อนอื่นแอดก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้แอดทำคลิปดีๆ ให้กับแฟนคลับและ FC ทุกคนในคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะคะ คลิปนี้แอดก็ขอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ